ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา งั้น เรามาเข้า เรื่องแรก
ค่ะพี่
อ่า เชิญเลยครับ
อ่าสำหรับเรื่องแรกนี่เนาะเรื่องแรกเมื่อคืนเอได้เอาไปอ่า spoil ในรายการแม่เอแล้วแต่ว่ายังเล่าไม่ละเอียด ยังเล่าไม่ละเอียดคือเป็นเป็นเรื่องของของพี่ของเพื่อนรุ่นพี่ของเอเนี่ยค่ะที่เขาทำงานเกี่ยวกับ ยังไงอะใน รัฐวิสาหกิจเกี่ยวกับแบบ บขสอะไรเงี้ยพี่ที่แบบว่าเขาขายตั๋วอะไรเงี้ยค่ะพี่
อืม ครับ
อยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเนี่ยค่ะพี่แต่แต่เอขออนุญาตไม่ไม่ไม่ระบุชื่อจังหวัดเนาะพี่เป้
ได้ครับ
ว่าเดี๋ยวมันจะอ่าไปไปไอ้นี่กับ งานของเขาเดี๋ยวจะไปกระทบกับงานของเขาอะค่ะพี่
ได้ครับ
ค่ะเรื่องเรื่องเนี้ยมัน มันมีอยู่ว่าคือ เพื่อนรุ่นพี่เอเนี่ยค่ะเขายังไงอะเขาเขาทำงานตอนนั้นรู้สึกว่าจะเข้ากะกลางคืนค่ะพี่เป้
อืม
แล้วเขา คือเอต้องเล่าก่อนนะคะคือเขาเขาได้รู้จักกับสนิทสนมกับน้องหนึ่งคนนะคะที่ว่าเขา เขาเหมือนยังไงอะ เขาเหมือนแบบว่าคอยคอยเก็บเงินเนี่ยค่ะอยู่หน้าห้องน้ำอะพี่เป้ห้องน้ำสาธารณะพี่เป้พอนึกภาพออกไหมคะ
อ๋อนึกออกฮะ
คือมันจะมีมันมันจะเป็นห้องน้ำสาธารณะเนี่ยค่ะแต่ว่ามันมันจะมีการเหมือนกับว่าเก็บค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยก่อนเข้าอย่างเงี้ยค่ะห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยพี่
ครับ
ค่ะคืนนั้นนะคะคือเพื่อนรุ่นพี่เอเนี่ยเขาทำงานกะดึกพี่แล้วแบบว่า มันบวกกับไอไอห้องน้ำเนี่ยค่ะห้องน้ำในที่ว่ามันเป็นส่วนตัวของพนักงานเนี่ยค่ะพี่มันใช้ไม่ได้
อืม
มันใช้ไม่ได้คือเหมือนแบบว่าส้วมมันเต็มหรือว่าอะไรสักอย่างเนี้ยแหละ ก็เลยอ่ะเดินไปไปเข้าห้องน้ำของไอ้น้องคนเนี้ยค่ะที่สนิทสนมกันเนี่ยค่ะที่ว่าเขา เขาเขาทำงานอ่าเก็บเก็บเงินอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ไปไปขอเขาเข้าห้องน้ำก็คือแบบจ่ายเงินจ่ายอะไรตามปกติอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะพี่ไอ้ขนาดที่เขากำลังนั่งนั่งอึอยู่เนี่ยค่ะพี่
ครับ อืมอืม
กำลังนั่งถ่ายอยู่เนี่ยค่ะคือ มันมีมันมีเสียงเหมือนแบบว่าตอนนั้นนะคือมันมันมันเป็นช่วงดึกพอสมควรแล้วนะคะคือแบบว่าคนคนที่อยู่ในบขสนี่คือไม่มีแล้วอ่ะพี่เป้
ครับ
ณเวลานั้นนะคะก็คือพี่เขาบอกว่าเขากำลังนั่งนั่งอุจจาระอยู่เนี่ยค่ะกำลังนั่งนั่งขี้อยู่เนี่ยค่ะพี่คือตรงๆเลยคือกำลังนั่งขี้
อืม อืม
<laughs> เออกำลังนั่งขี้อยู่นะพี่
ครับ
เขาเขาบอกว่าเขาอะได้ยินเสียงเหมือนคนน่ะเดินเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็ปิดประตูอย่างเงี้ยพี่เป้
เออ
ปิดประตูสักพักหนึ่งพี่เขากำลังนั่งขี้นั่งขี้อยู่เนี่ยค่ะพี่เขาบอกว่า
เออเออเออ
จู่ๆอ่ะ มีคนอ่ะมันจะเงยหน้าคือห้องน้ำอ่ะพี่พี่เป้นึกภาพออกไหมคะมันจะเป็นมันจะเป็นแบบว่า
เออ
เหมือนกำแพงไม้อัดปะเขาเรียกว่าไม้อัดปะพี่เป้ที่ว่าแบบ
อ่ะ เป็น
มันสามารถเห็นเห็นเท้าคนได้แล้วก็แบบว่า
เป็นฝากั้น
คือมันไม่สูงมากอ่ะ
เออเป็นฝากั้นเอาอืมอืม
ใช่เป็นเหมือนเป็นเหมือนฝากั้นอ่ะประมาณนั้นนะคะพี่ก็คือแบบว่าพี่เออ่ะเขาเห็นแล้วว่ามีคนอ่ะเดินเข้ามาในห้องน้ำคือลักษณะเนี่ยเขาใส่รองเท้าเหมือนเป็นรองเท้าแบบว่าไงอะ รองเท้าช้างดาวปะพี่เขาเรียกช้างดาวแต่ที่ว่าเออที่ว่าอีหูหนีบมันมัน
เออ ใช่ใช่ อีแตะ อีแตะช้างดาวอ่า
ใช่แตะ ใช่อีแตะหูหนีบสีฟ้าเนี่ยค่ะเขาเดินเข้ามาพี่แปะปะแปะเขาเข้ามานั่งนั่งสักพักหนึ่งอะค่ะพี่เอก็กำลังนั่งนั่งถ่ายอยู่นะเวลานั้นอะ
อืมครับ เออ
จู่ๆอะค่ะเขาปีนอะเขาปีนอีตรงนั้นอะ
เออ อุ้ย
อีตรงที่ว่ามันเป็นที่กั้นอะพี่ห้องน้ำอะเขาปีนปุ๊บแล้วเขาก็จะเงยหน้าขึ้นมามองเนี้ยพี่เอด้วยความตกใจอะเนาะเขาก็กรี๊ดว้าย
ครับครับครับ โอ้
ตายห่าแล้วใครว่ามาแอบดูกูเนี่ยอะไรเงี้ยพี่
เออครับ
เออเขาก็ตกใจอะเนาะเขาก็บอกเดี๋ยวมึงจะมาแอบดูอะไรกูกูมีงูเหมือนมึงเนี่ยเดี๋ยวกูมึงอยากดูนักใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูล้างตูดก่อนเดี๋ยวกูจะออกไปแหกให้มึงดูเดี๋ยวนี้เลยเออ
เออ
เป้
ครับ
พอปุ๊บเขาล้างก้นเสร็จเขาก็ออกไปเลยด้วยความโมโหพี่ไปอีห้องข้างๆเนี่ยค่ะ
อืม
ถีบประตูอย่างแรงเข้าไปปรากฏว่า
เออ
ไม่ไม่มีอ่าไม่มีใครอยู่ในห้องส้วมเนี่ยค่ะพี่เป้
อ้าว
ทั้งๆที่เขาเห็นเห็นว่าเห็นว่ามีเท้าคนอยู่อ่ะพี่เป้
โอ้
เออปรากฏว่ามันไม่มีใครเลยอย่างเงี้ยคือแบบว่า ช่วงเวลานั้นคือมันมันไม่น่าจะไวอ่ะพี่ก็เลยเดินออกไปวีนกับอีน้องอีน้องอ่าสมมุติชื่อน้องเนาะสมมุติชื่อน้องที่ที่มันเก็บตังค์อยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยค่ะชื่อว่าอีน้องจิ๋ว
เออ อืมอืมอืม ครับ
ก็ไปอีจิ๋ว มึงเห็นใครเดินเข้ามาในห้องน้ำไหมอีห่าลากเนี่ยมาแอบดูกูเนี่ย
อืม ครับ
ดีนะไม่เห็นปิกาจูกูอะไรเงี้ยนางนางเขาว่าไปเงี้ยเออดีนะไม่เห็นปิกาจูกูอีจิ๋วเขาก็บอกว่าไม่เห็นนะคะพี่หนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยหนูไม่เห็นใครเดินเข้ามาเลยก็เหมือนนางก็เถียงกันก็เหมือนแบบว่าพี่หนูก็บอกว่าก็มึงมัวแต่ส่องไอจีผู้ชายอยู่สิมึงเลยไม่แหกตามองว่าใครเข้ามาดูแอบดูป่านเนี้ยมันเห็นปิกาจูกันแล้วมั้งมันคงไปโฆษณาทั่วแล้วแหละอะไรเงี้ยเขาก็เดินสะบัดหน้าแล้วก็
เออ เออ อืม
จ่ายตังค์อีน้องคนนั้นนะคะแล้วก็เดินหายไปเนี่ยพี่
ครับ
พอถัดมาอีกวันนึงเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเข้ากะกลางคืนอีกนะครับพี่เป้
ครับ
เข้ากะกลางคืนอีกวันเนี้ยคือแบบว่า เขาว่าไปทานส้มตำมาช่วงกลางวันพี่เป้
อืมอืม
แล้วเขาอ่า เกิดอาการท้องเสียพี่เป้
เออ
เกิดแบบว่าเหมือนแบบท้องไส้กับมันกระป่วนอย่างเงี้ยแล้วมาบวกกับว่าอีห้องน้ำมาส่วนตัวของพนักงานเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้พี่เป้เขาก็บ่นพึมพำของเขาเนาะเขาก็บอกโอ้ยอีห่าเอ้ย
อื ม เออ
เวรกรรมอะไรของกูเนี่ยกูก็เพิ่งจะด่ากับอีจิ๋วมาเมื่อวานนี้กูไม่อยากจะไปเข้าห้องน้ำไม่อยากจะเห็นหน้ามันเลยก็คือแบบว่า ต้องไปด้วยความที่ว่า
อืม
กูปวดท้องขี้อ่ะพี่เขาพูดอย่างเงี้ยเนาะเออเขาก็ไปปุ๊บไปถึงหน้าห้องน้ำก็คือแบบว่ายื่นตังค์ให้
เออ ครับ ๆ
อีน้องที่ชื่อจิ๋วเนี่ยก็คือแบบอีจิ๋วก็เหมือนนางเคืองอ่ะพี่เป้เหมือนนางเคืองแบบว่านางเชิดหน้าใส่เหมือนแบบเมินหน้าใส่เหมือนแบบไม่คุยด้วยอย่างเงี้ยพี่เอเขาก็ตวาดมึงจะเอาไหมตังค์อ่ะจิ๋วมึงจะเอาไหม
อืม เออ
กูปวดตั้งขี้มึงจะรับไหมก็เหมือนแบบว่านางนางก็แบบเชิดหน้าใส่อย่างเงี้ยจนแบบพี่เอแบบว่าเขาเขากั้นไม่อยู่พี่พี่เป้
ครับครับ
แล้วเวลานั้นคือกั้นไม่อยู่ก็เลยผายลมออกไปหนึ่งทีเสียงดังลั่นเลยแล้วแบบ บวกมาพร้อมกับกลิ่นเงี้ยพี่
<chuckles>
แล้วก็คือแบบว่า
เออ <chuckles>
นางก็จะวางตังค์ให้แล้วแบบ เวลานั้นช่วงเวลานั้นมันเป็นหน้าหนาวพี่แล้วลมมันแรง
อืม
ก็คือแบบว่าอีอีน้องนั้นบอกว่าเจ๊ เอางี้ดีกว่าเจรีบเข้าห้องส้วมก่อนเพราะว่า กลิ่นเจนี่มันคือแบบทะลวงเข้าไปในปอดหนูเลยหนูไม่รู้ว่าหนูจะตายเพราะกลิ่นเจหรือเปล่าเจไปขี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเจค่อยออกมาจ่ายตังค์หนู
อือ อืม <chuckles> เออ
ก็คือนางก็คืออ่าไปไปส้วมปกติพี่
ครับ
ก็นั่ง กำลังนั่งถ่ายไปเนี่ยค่ะพี่นั่งถ่ายไปสักพักหนึ่งคราวนี้ค่ะมีดังมาอีกแล้วค่ะพี่คือมีเสียงคนเนี่ยค่ะใส่รองเท้าอีแตะคู่เดิมเลยพี่
อา มาอีกแล้ว
เข้ามาในห้องน้ำเนี่ยค่ะเข้ามาในห้องน้ำแล้ว
ครับ
มาห้องมาห้องใกล้ๆมาห้องใกล้ๆแกทุกทุกครั้งเลยอะค่ะพี่เข้ามาถึงปุ๊บเขาก็นั่งสไตล์เดิมค่ะคือพี่เอก็เห็นแล้วว่า
อืม
รองเท้าคู่เดิม ผู้ต้องเป็นผู้ชายคนเดิมแน่นอน
อา
นางพูดอย่างเงี้ยนางก็เลยตะโกนออกไปอีจิ๋ว
อืม
ใครเข้ามาอีกแล้วอย่ามันจะแอบดูกูไหมก็ปรากฏว่า ไม่มีเสียงตอบรับจากอีน้องที่ชื่อว่าจิ๋วเนี่ยค่ะพี่
ครับ
คือแบบ นางก็โมโหบ่นพึมพำในห้องน้ำเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถ้ากูเดี๋ยวถ้าอีผู้ชายคนนี้มันแอบดูกูอีกแล้วกูออกไปแล้วเห็นมึง อะไรนะกำลังส่องไอจีผู้ชายอยู่กูจะตบให้หัวหลุดเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่รักนางก็นั่งถ่ายไปพี่ถ่ายไปสักพักหนึ่งเหมือนแบบว่าไฟในไฟในห้องน้ำสาธารณะพี่มันตกพี่มันตกวูบลงไปอย่างเงี้ยพี่
อื อ ๆ อืม ครับ
ตกวูบลงไปปรากฏว่า นางบอกนางเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะปีนขึ้นมาแอบดูนางอีกแล้วค่ะ
เออ
คือเขาลักษณะคือค่อยๆเอามือของของเขาอะค่ะ
ครับ
จับอีตรงที่ว่ามันเป็นมันเป็นไอ้ที่กั้นน่ะเนาะห้องน้ำอะพี่ ใช้มือสองข้างเขาจับแล้วก็ค่อยๆเหมือนแบบว่าค่อยๆชะโงกหน้าขึ้นมาพี่แต่คราวเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่หน้าตาที่ปกติอะค่ะพี่มันเป็นหน้าตาสีดำๆอะค่ะ
โอ๊ย เออ
เป็นหน้าตาสีดำๆเหมือนกับเงาคนอย่างเงี้ยพี่แล้วเขาก็ลืมตาพรึบ
มืดๆเออ ๆ
ใช่ลืมตาพรึบขึ้นมาปรากฏว่ามันเป็นตาสีขาวๆอะพี่เป้
เออ
<coughs> แล้วเขาก็พูดว่าไงรู้ไหม
ว่า
พี่เอเขาบอก เขาพูดว่า ขอแบ่งบุญให้กูหน่อยอย่างเงี้ยพี่เป้
โอ้ย เออไม่ใช่
ขอแบ่งบุญให้กูหน่อยเท่านั้นแหละพี่เอที่กำลังนั่งถ่ายอยู่เนี่ยคือแบบว่า
โอ้ย อืม
ตัวสั่นเกร็งขาแข็งไปหมดเลยนะเวลานั้นคือแบบว่าท้องไส้ก็กระปั่นกระป่วนพี่คือแบบว่า
ครับ
ตอนนั้นคือแบบว่าใช้ภาษาชาวบ้านนะคือขี้เล็ดขี้ลาดอะพี่แล้วก็เหมือนแบบว่าแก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 ก็ตะโกนเนาะตะโกนตอบไปกับไอ้ผีตอนนั้นอะบอกว่า
อืม อืม
ไอ้ผีเดียฮี
ฮะ
กูขอขี้ให้สุดก่อนได้ไหมแล้วมึงค่อยมาขอบุญกูอะไรประมาณเนี้ยพี่พี่เป้
เดี๋ยว เอ เอขอ ขออีกรอบนี้อะไรนะ
คือแบบอีผีเดียฮี
เออ
คือขอให้กูขี้ให้สุดก่อนได้ไหมแล้วมึงค่อยมาขอบุญกูอย่างเงี้ยพี่แล้วเท่านั้นแล้วคือแบบว่าเหมือนนางแบบ
โอ้ โอ้ อืม
ยังไงอะท้องไส้ปั่นป่วนยิ่งกว่าเดิมนางบอกว่าคือแบบว่าหูรูดนางนี่คือแบบกั้นไม่อยู่แล้วคือแบบปูดปาดปูดปาดออกมาทันทีเลยนะเวลานั้นคือแบบว่า
อืม โอ้ สวยจริง
นางไม่ล้างล้างนางไม่ล้างตูดแล้วอะ
ๆโอ้
นางบอกนางไม่ล้างตูดแล้วนางสวมกางเกงเลยค่ะพี่
ครับ
แล้วก็วิ่งไปหาอีน้องจิ๋วเนี่ยค่ะแล้วก็มือนางก็เลอะอุจจาระ
อืม ครับ
พี่เป้ ก็ไปล้วงเอาอีแบงค์ยี่สิบอะค่ะแล้วก็ไปวางไว้
เออ
ที่อีโต๊ะนั่นอะของอีน้องชื่อจิ๋วจิ๋วมันก็ตกใจมันก็อีเจ๊มึงทำเดี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอีหลอกดูกมึงโอ้โหทำไมมึงถึงแบบเลวอย่างเงี้ยล่ะทำไมมึงไม่ล้างมาให้กูหน่อยสักหน่อยหรอกูหือ
อืม เออ
ขี้ ขี้เต็มแบงค์ยี่สิบเลยมึงกลับมาก่อนคืออีเจหนูคือแบบณเวลานั้นคือแบบมันไม่สนใจคำพูดของอีน้องจิ๋วแล้วก็คือแบบ
โอ้ย โอ้คนมันกลัวตกใจอะเนาะอืมอืม
ใช่ วิ่งสี่คูณร้อยไปเลยค่ะพี่แล้วก็กลับบ้านหายแนบไปเลยหายหน้าหายตาไปอีจิ๋วบอกว่าไม่มาทำงานประมาณ อ่าอาทิตย์กว่าๆพี่
อืม
จนจนผ่านจนเวลาผ่านไปแล้วนางกลับมาทำงานเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ
ครับ
เจ๊หนูก็ไปวีนไปวีนที่หน้าห้องน้ำอีจิ๋วเนี่ยบอกอีจิ๋วทำไมมึงถึงไม่บอกกูเลยอีห่าลากน่ะดีกูไม่ช็อกตายนะมึงมึงรู้ไหมไอสิ่งที่แม่แอบปีนแอบดูกูทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่คนมันคือผีและอีจิ๋วก็เหมือนแบบว่ามันสะดุ้งอ่ะพี่มันสะดุ้งแล้วมันก็ทำแบบหน้าตาเลิกลักอ่ะพี่เหมือนแบบว่าจะบอกจะบอกดีไหมกูจะบอกดีไหมว่าเจจะด่ากูไหมวะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบว่าเจก็ตวาดไปอันนี้อีจิ๋วมึงจะบอกกูไหมอ่ะเอาอย่างนี้กูให้มึงร้อยหนึ่งมึงบอกกูมาให้หมด
อืม อืม
อีจิ๋วเขาก็บอกอีเจใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง น้องมันก็เล่าให้ฟังมันบอกว่า เนี่ย คือก่อนหน้านี้ค่ะอีเจเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อืม
มันมีคนที่ว่าเป็นเป็นคนเร่ร่อนอ่ะที่ว่าเขาเก็บขวดขายอะค่ะเป็นแบบว่าอายุเยอะพอสมควรแล้วแหละและช่วงนั้นมันเป็นช่วงหน้าหนาวพี่เป้ก
อ่าอ่า ครับ อืม
็ไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยเขาปีนเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยได้ยังไงเหมือนแบบว่าทำนองแบบว่าเขา เขาหลบหนาวอะเข้ามานอนในห้องน้ำอย่างเงี้ยพี่เป้
เออเออ
แล้วเขาเสียชีวิตเขาเสียชีวิตในห้องน้ำค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เลยให้ตำรวจเนี่ยค่ะมาชันสูตรศพก็ปรากฏว่า คุณลุงเนี่ยเสียชีวิตไปประมาณอ่าสองสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะพี่เป้ก็เลยอ่าเอาเอาเอาศพไปไอ้นี่ค่ะไปไปไปทำฌาปนกิจอะไรตามของเขาเนี่ยค่ะพี่
อืม ครับครับอืม อืม
แล้วก็คือแบบว่าแล้วมึงจะทำไงคืออีเจเอก็ถามอีก ถามอีกว่าแล้วมึงจะเอายังไงต่อมึงจะให้กูนิมนต์พระมา <coughs> สวดในห้องน้ำไหมอีจิ๋วเขาก็บอกอีเจมึงเป็นโรคประสาทเหรอ
อืม เออ
มึงเป็นบ้าเหรอมึงจะนิมนต์พระเข้ามาสวดในห้องส้วมเนี่ยนะมันจะสมควรไหมก็เลยอ่า
ครับ
อ่าคิดแผนใหม่ก็คือให้หลวงพ่อเนี่ยค่ะที่อยู่วัดใกล้ๆแถวบขสนั้นนะคะคือมาเจิมแค่ไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นมันเป็นปากทางเข้าห้องน้ำเป็นกำแพงห้องน้ำอะค่ะพี่
อืม
เหมือนเจิมให้เป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คือแบบรู้กันแค่นั้นนะพี่
ครับ อืม
ก็ เรื่องราวก็มีอยู่ประมาณเนี้ยค่ะพี่เรื่องแรก
โอ้โฮ อันนี้ต้องบอกว่าทั้งน่ากลัวทั้งฮาขี้แตกขี้แตน จริง ๆ <laughs> โอ้โฮ
<laughs>
แล้วก็
ค่ะพี่เป้
แล้ว แล้วก็คือไม่รู้นะอันนี้ คือต้องบอกก่อนนะว่า โอ้โฮ เวลาอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะ ไม่มาขอบุญ เออ ดันมาขอตอนที่กำลังทำธุระ ตอนที่กำลังแบบกำลังเต็มที่อะ แต่เข้าใจไง เพราะว่าเขาอยู่
ใช่พี่เป้
เขาอยู่ตรงนั้น เขาเสียชีวิตตรงนั้นไง ใช่เปล่า
ค่ะ
โอ้โฮ เฮ้ย แล้วคน แล้ว แล้วไอ้คนที่มันเจอเนี่ยก็ซวยซวยจริงๆนะ ซวยจริงๆ
ใช่
คือคนที่กำลังปลดทุกข์อะ ให้นึกภาพอะ มันก็ต้องแบบ โอ้โฮ ต้องบิ้วทั้งอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วอะ แล้วจังหวะนั้นน่ะ
ใช่ครับพี่
โอ้โฮ ไม่อยากจะนึกภาพ คือคนที่มัน
คือแบบ
ใช่ คนที่เข้าไปห้องน้ำแล้ว แล้วมันเงียบๆเนี่ย ผมเชื่อเลย หนึ่งเลยคือถ้าไม่ อ่า ควักโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น ก็ต้อง มองซ้ายมองขวาระแวงคนข้างๆ เสียงที่มันเข้ามาอะไรแบบเนี้ย มี
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมเออ โอ้ น่ากลัวด้วย แล้วก็ อื้อฮือ <chuckles> อวสาน อวสานอาหารเย็น มีคนบอก <laughs>
<laughs>